สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะเข้าสู่ช่อง Mimai Tarot ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะจะเป็นการอ่านดวงความรักความสัมพันธ์นะคะให้กับชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภนะคะประจำครึ่งเดือนแรกของเดือนตุลาคม 2564 นะคะชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภหรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 22 เมษายนถึง 21 พฤษภาคมนั่นเองนะคะก็ channel นี้จะใช้หลักการแบ่งวันที่นะคะตามหลักโหราศาสตร์ตะวันตกเนาะวันที่ก็จะไม่เหมือนของไทยนะคะการอ่านดวงความรักความสัมพันธ์ให้กับชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภใน EP นี้จะเป็นการอ่านดวงความรักแบบโดยรวมนะคะอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างค่ะอาจจะไม่ตรงเลยก็ได้บางเคสสามารถสลับกันได้นะคะเป็น vice versa ได้ด้วยเช่นเดียวกันดังนั้นไม่แนะนำให้เพื่อนๆดูเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินความรักความสัมพันธ์ดูเพื่อเป็น guideline นะคะหรือว่าดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้นไม่แนะนำให้นำเรื่องราวจากหน้าไพ่ที่ไม่กำลังจะเปิดแล้วก็อ่านให้ฟังนี้นะคะไปตัดสินใจใดๆทั้งสิ้นในความสัมพันธ์จนกว่าจะได้มาดูดวงส่วนตัวค่ะ ก็ยินดีต้อนรับนะคะชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภทุกๆคนเลยนะคะแล้วก็ยินดีต้อนรับชาวสองด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าในอดีตที่ผ่านมาชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภนะคะคุณเจออะไรมาบ้างในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์นะคะ ก็ ชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภนะคะคุณคือชาวธาตุดินเนาะเดี๋ยวเรามาดูอดีตก่อนนะคะขอดูอดีตหน่อยค่ะในอดีตที่ผ่านมาชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภคุณเจออะไรมาบ้างในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์คะ ไพ่ใบแรกเป็นไพ่8เหรียญนะคะ6เหรียญค่ะ The Moon นะคะ และเป็นไพ่5เหรียญค่ะ ชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภในอดีตที่ผ่านมาคุณอาจจะคุยกับชาวธาตุดินค่ะพฤษภกันมังกรธาตุเดียวกันกับคุณอาจจะเป็นชาวราศีมีนลัคนามีนนะคะอาจจะเป็นชาวต่างชาติเนาะคุยกับใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่นะคะ ไม่รู้สึกว่าในอดีตที่ผ่านมาชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภน่าจะอยู่ในความสัมพันธ์ที่ มีการให้และได้รับอย่างไม่เท่าเทียมกันนะคะตัวคุณนะคะพยายามที่จะทำให้ความสัมพันธ์นี้มันดีพยายามที่จะ ให้พยายามที่จะมอบความรู้สึกดีๆพยายามที่จะดูแลพยายามที่จะ take care พยายามที่จะ support นะคะแต่ว่าสิ่งที่คุณได้กลับมามันกลับกลายเป็น สิ่งที่คุณให้ไปอ่ะมันได้กลับมาอย่างไม่ยุติธรรมนะคะแล้วก็ คุณอาจจะอยู่ในความสัมพันธ์ที่ ไม่ได้มีกันแค่2คนนะคะอาจจะมีบุคคลที่3คุณอาจจะเข้าไปเป็นบุคคลที่3หรือ อาจจะมีบุคคลที่3เข้ามาในความสัมพันธ์ของคุณนะคะ แต่ความสัมพันธ์ในครั้งนี้ไม่รู้สึกว่าแน่นอนว่ามันไม่เท่ากัน นะคะ สิ่งที่คุณให้กับสิ่งที่คุณได้รับไม่เท่ากัน หรือเขาอาจจะให้คุณกับอีกคนนึงไม่เท่ากัน หรือคุณอาจจะให้ คนสองคนไม่เท่ากันแบบนี้ก็ได้ อยู่ในสถานะตรงไหนก็ได้มันสลับกันได้ แต่ไม่รู้สึกว่าในความสัมพันธ์ในครั้งนี้ ตัวชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภ ไม่ค่อยจะได้รับความยุติธรรมสักเท่าไหร่ แล้วคุณก็รู้สึกว่า ตัวเองเสียเปรียบ ตัวเอง ไม่มีความสุขมากเท่าที่ควรจะเป็น ที่ควรจะได้รับ นั่นเองนะคะ ประมาณนี้ ถ้าหากว่าใครที่มีความรักที่ดีอยู่แล้วก็สามารถสคริปต์ข้ามผ่านคลิปนี้ได้เลยนะคะ แสดงว่าหน้าไพ่นี้ไม่ใช่หน้าไพ่ของคุณ ไม่ต้องนำไปคิดเยอะคิดมากนะคะ เพราะเป็นดวงโดยรวมเท่านั้นเนาะ แล้วก็ถ้าหากว่าใครนะคะ รับชมรับฟังแล้วเสียงมันเบา ไม่รบกวนให้เร่งวอลลุ่มเสียงให้ดังขึ้นนะคะ หรืออาจจะใช้หูฟังช่วยก็ได้เนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าแนวโน้มความรักความสัมพันธ์นะคะ ของชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภในช่วงวันที่ 1 ถึง 15 นะคะ ตุลาคม 2564 นี้จะเป็นอย่างไรนะคะ ไพ่ใบแรกเป็นไพ่สี่เหรียญค่ะ เด็กถือเหรียญนะคะ The Sun ค่ะ และเป็นไพ่สี่ดาบนะคะ ชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภนะคะ คุณอาจจะคุยกับชาวธาตุดินค่ะ พฤษภกันมังกรธาตุเดียวกันกับคุณ อาจจะเป็นชาววันอาทิตย์นะคะ เป็นชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษา อาจจะเป็นคนที่อายุน้อยกว่าคุณก็ได้ หรืออาจจะเป็นชาวธาตุลมนะคะ มิถุนตุลกุม คุยกับใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่เท่านั้นค่ะ มารู้สึกว่าแนวโน้มความสัมพันธ์ของชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภใน EP นี้นะคะ อย่างที่บอกเนาะ คือความสัมพันธ์มัน หัวใจของคุณหรือว่าความรู้สึกของคุณนะคะ ค่อนข้างที่จะ บั่นทอน นะคะ บั่นทอนลงมากๆนะคะ แล้วก็ค่อนข้างที่จะ ความสัมพันธ์มันประคองยากแล้วอะค่ะ เด็กถือเหรียญ ด้วยความที่ในอดีตที่ผ่านมามันมีการให้และได้รับอย่างไม่เท่าเทียมกัน แล้ว คุณอาจจะเป็นคนที่ได้น้อยกว่า แล้วคุณก็รู้สึกว่ามันประคองต่อไปไม่ไหวแล้วนะคะ คงจะต้องกลับมารักตัวเองแล้ว แต่ในที่นี้นะคะ มีไพ่ The Sun ขึ้นมา ไม่รู้สึกว่า ไพ่ The Sun นะคะ เข้ามาในตำแหน่งเดียวกันกับในอดีตที่ผ่านมาได้เป็นไพ่ The Moon บางสิ่งบางอย่างที่ถูกปิดบังซ่อนเร้นไว้นะคะ บางอย่างที่คุณอาจจะ ไม่แน่ใจ คือรับรู้ข่าวสารมาโดยที่ไม่ 100% แล้วคุณรู้สึกเอ๊ะ รู้สึกแบบคาใจนะคะ ในช่วงวันที่ 1 ถึง 15 ตุลาคมนี้คุณจะได้รับ รู้ความเป็นจริงทั้งหมด นะคะ ทั้งหมดเลยนะคะ แล้วใบสรุปได้เป็นไพ่4ดาบนะคะ อาจจะ เกิดอาการช็อกนะ แล้วก็อาจจะต้องแบบเหมือนกับลมทั้งยืนเลยนะคะ ในความรู้สึกของคุณนะคะ แล้วก็อาจจะต้อง อาศัยสติให้มากนะคะ ในการรับรู้แล้วก็ในการยอมรับความจริงนั่นเองนะคะ ก็จะประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าเอาคำอนาคตความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภจะเป็นอย่างไรนะคะ ไม่ขออนุญาตบอกก่อนนะว่าเอาคำมันคืออนาคตค่ะ อนาคตอาจจะเกิดขึ้นหรืออาจจะไม่เกิดขึ้นก็ได้นะคะ ดังนั้น ต้องใช้วิจารณญาณในการรับฟังแล้วก็รับชมนะคะ เอาคำใบแรกได้เป็นไพ่อัศวินถือดาบค่ะ อัศวินถือเหรียญนะคะ Wheel of Fortune นะคะ และเป็นไพ่10ดาบค่ะ ชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภนะคะ คุณอาจจะคุยกับชาวธาตุลมค่ะ มิถุนตุลกุมธาตุดินนะคะ พฤษภกันมังกร อาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษา คุยกับใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่นะคะ ไม่รู้สึกว่าเอาคำอะหลังจากที่คุณได้รับรู้ความจริงทั้งหมดที่เราอาจจะ 50-50 อยู่แล้ว ไม่ใช่ว่าไม่รู้อะไรเลย แต่แค่ว่าเหมือนกับ พยายามที่จะมองโลกในแง่ดีมากกว่า พยายามที่จะหลอกตัวเอง พยายามที่จะให้ความหวังตัวเองมากกว่า แต่สุดท้ายแล้วมันไม่ใช่แบบนั้นนะคะ มันแย่มากกว่านั้น แล้วคุณอาจจะ ทนไม่ไหวต่อไปแล้ว อาจจะ ระมัดระวังนะคะที่จะทะเลาะนะ ที่จะมีปากเสียง เพราะว่ามีไพ่อัศวินถือดาบเข้ามาแบบนี้ แต่อีกฝ่ายหนึ่งยอมรับค่ะ อัศวินเหรียญนะคะ ยอมรับนะคะว่าตัวเองผิดจริงๆ แล้วก็ไม่ตอบโต้ไม่ทำอะไร นะคะ แล้วก็อาจจะความสัมพันธ์นี้อาจจะถึง วาระแล้วก็จุดจบแล้วก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ มีไพ่10ดาบกับไพ่ Wheel of Fortune ขึ้นมาแบบนี้ความสัมพันธ์อาจจะจำเป็นที่จะต้องถึงเวลาที่จะต้องจบ ถึงเวลาที่จะต้องปรับเปลี่ยน นะคะ มันอาจจะเป็นสัญญาณต้นๆตั้งแต่แรก ตั้งแต่ในอดีตที่ผ่านมาแล้ว แต่ว่าตัวคุณพยายามที่จะมองข้ามมันไป พยายามที่จะมองในแง่ดี แต่ ไม่อยากจะบอกว่า มันแย่ลงทุกวันนะคะ มันคือสัญญาณเตือน สัญญาณอันตรายที่คุณต้องรู้ตัวแล้วว่าความสัมพันธ์นี้มันไปต่อยากมากๆแล้วนะคะ แล้วก็ถ้าหากว่าคุณยัง ฝืนต่อไปก็จะมีแต่ตัวคุณที่ต้องเจ็บนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเนาะว่า ไพ่ทาโร่อยากจะแนะนำอะไรในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์นะคะ ให้กับชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภค่ะ ถ้าหากว่าไม่มองขวาบ่อยๆขออภัยนะคะ เพราะว่า มันจะมีข้อมูลนะคะของชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภอยู่นะคะ เดี๋ยวเรามาดูคำแนะนำนะ ในเรื่องราวความรักให้กับชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภค่ะ คำแนะนำใบแรกเป็นไพ่6ไม้เท้านะคะ 8ถ้วยค่ะ The Star ค่ะ และเป็นไพ่อัศวินถือไม้เท้า ชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภนะคะ ไพ่ทาโร่แนะนำว่า ถ้าหากว่าที่ตรงนี้มันไม่เติมเต็ม ถึงแม้ว่าคุณจะรักมากขนาดไหน ผูกพันมากขนาดไหน แต่ยังไงก็ตามมันไม่ใช่ที่ของคุณ คุณอยู่แล้ว แล้วคุณไม่ได้มีความสุข ไม่ได้ fulfill ไม่ได้สุขกายสบายใจ ก็ไม่ควรอยู่ เดินถอยหลังออกมานะคะ move on เนาะ แล้วก็อาจจะต้องใช้เวลาในการเยียวยารักษาหัวใจบ้าง ไม่ใช่บ้างแหละ อาจจะใช้เวลาสักพักหนึ่งนานๆเลย แต่มันรู้สึกว่าถ้าหากว่าคุณไม่เริ่มที่จะก้าวสักที คุณก็จะไม่ได้ชีวิตใหม่สักที คุณก็จะไม่รับรู้ถึงความสุข จริงๆสักทีนะคะ คนคนนี้มันไม่ใช่ตั้งแต่แรกแล้ว ถ้าหากว่าเขากล้าที่จะทำให้เราผิดหวัง กล้าที่จะ ทำให้เราเสียความรู้สึก แล้วก็มีอะไรที่ปิดบังซ่อนเร้นเราตั้งแต่แรก ความสัมพันธ์นี้มันไม่จริงใจต่อกันแล้ว ถึงแม้ว่าคุณจะจริงใจก็ตามนะคะ ก็ประมาณนี้เนาะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาดูนะคะ ขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามากดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe คอมเมนต์ดีๆ เป็นกำลังใจให้กับใหม่มาตลอดค่ะ สำหรับการดูดวงส่วนตัวนะคะ สามารถแอดไลน์ ID เข้ามาสอบถามรายละเอียด หรือสามารถดูรายละเอียดต่างๆใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ ไม่พิมพ์ไว้ให้หมดแล้ว อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยจะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่ไม่อัปเดตขึ้นมานะคะ สำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อน ไว้เจอกันในคลิปถัดไปเนาะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ